สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้มาพบกันนะคะ ในสไตล์ของกาบกล้วยนะคะ วิชาศิลปะของคุณครูทนุภาสายทิพย์นะคะ ครั้งที่ 8 ต่อเนื่องจากครั้งที่7นะครั้งที่ 7 จะเป็นการประดิษฐ์ของเล่นด้วย ก้านกล้วย วันนี้ครั้งที่ 8 เป็นการประดิษฐ์ของใช้ด้วยกาบกล้วย กาบกล้วยก็คือนะคะ ท่อนที่อยู่ด้านข้างของต้นกล้วยนั่นเองแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกาบกล้วยสดๆที่คุณครูเพิ่งตัดมานะคะครูใช้มีดอันนี้นะคะ ตัดมานะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็มาแปลสภาพหรือแปรรูปนะคะ เอามาแช่น้ำก่อนนะคะ มาแช่น้ำเสร็จมันก็จะหดมาเหลือนิดนึงนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ พอหดมาเสร็จปุ๊บเราก็เอาแบ่งเป็น3ส่วนเห็นไหมคะ3ซีกแบบนี้ค่ะ1 2 3พอได้3ซีกแล้วใช่ไหมคะ ก็เอามา มัดก่อนนะคะ มัดปมนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มีการ แปลสภาพนะคะ ให้กลายเป็นของใช้ได้ยังไงนะคะ เด็กๆมาดู โดยการถักเปียค่ะ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ จะเห็นว่าคุณแม่เคยถักเปียผมไปโรงเรียนใช่ไหม ถักเหมือนกันเลยค่ะ เป็น3ส่วนแบบนี้นะคะ พอแยก3ส่วนเด็กๆก็เอาใช้ เอาลงก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้น สลับลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ถักให้เร็ว ใครคล่องแล้วก็ถักเร็วขึ้น ใครยังไม่คล่องก็ไม่เป็นไรให้คุณแม่ช่วยเนาะนะคะ ถักไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ขณะที่ถักเราก็คิดว่า เอ๊ะ เราจะเอาไปใช้อะไรดีนะคะ คุณครูมีแจกันนะคะ มีแจกันนั้นนะคะ มีแจกัน มีแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ มี ถาดรองแก้วนะคะ คุณครูจะเอามาประดิษฐ์ถาดรองแก้วนะให้ชมนะคะ หรือเด็กๆคนไหนที่คิดได้ว่าจะต้องประดิษฐ์อะไรนะคะ เอามาแชร์กันนะคะ หรือเอามาส่งคุณครูได้เลยนะคะ คิดกันเลยค่ะแบบไลฟ์สไตล์เลยนะคะ เป็นการสร้างสรรค์ผลงานจากวัสดุธรรมชาตินะคะ หรือเรียกว่า เอามาใช้งานได้ทันทีเมื่อเราประดิษฐ์เสร็จนะคะ เห็นไหมคะ คุณครูก็ถักเปียเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบเส้นแบบนี้เห็นไหมคะ พอได้เส้นแบบนี้แล้ว เราจะไปทำอะไรล่ะ อย่างเช่นคุณครู มีแก้วใบหนึ่งนะคะ เป็นแก้วพลาสติกก็ได้นะคะ เอามาล้อมนะคะ หรืออ้อมแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้ค่ะ ก็ทำได้นะคะ หรือนะคะ เอามา แบบนี้นะคะ ถาดรองเห็นไหมคะ อ้อมถาดรองโดยใช้กาวติดก็ได้ค่ะ มันก็จะสวยขึ้นถ้าเด็กๆสังเกตเห็นตามท้องตลาดนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มัดเนาะมัด วัดขนาดก่อนแล้วก็มัดนะคะลูกมัดอย่างนี้ นี่ก็ได้ค่ะ ง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากนะคะ เสร็จแล้วพอรอให้แห้งนะคะ เด็กๆก็เอา กาวมา ติดนะคะ แล้วก็สามารถนะคะไปเสิร์ฟนะคะ ให้กับแขกที่มาเยี่ยมที่บ้านได้บนโต๊ะแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะหรือบางคนบอกว่าคุณครูคะหนูต้องการเอามาประดับข้างบนได้ไหมคะแบบนี้ค่ะได้ค่ะ นะคะประดับข้างบนนี้ค่ะเห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะ อ่ะและเห็นว่าคุณครูเอาอ้อยมาทำไมเห็นอ้อยไหมคะท่อนอ้อยนี่แหละคุณครูจะคั้นน้ำอ้อยนะคะ ใส่แก้วน้ำนี้นะคะ เสิร์ฟ แขกหรือว่า คุณพ่อคุณแม่ที่ไปเยี่ยมบ้านหรือ ใครอยากจะดื่มน้ำด้วยแก้วสวยๆ จากกาบ กล้วยก็ได้เลย บางคนนะคะ คุณครูคะหนูเอามาทำเป็น รัดผมได้ไหมได้ค่ะ เป็นโกะผมก็ได้นะคะ หรือบางคนบอกว่าคุณครูคะ หนูอยากประดิษฐ์ให้คุณแม่เป็นกำไลได้ไหมคะ ได้ค่ะนะคะ แบบนี้นะคะ เย้ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการประดิษฐ์นะคะ ของใช้ก็มีประมาณนี้นะคะ ให้เด็กคิดค้นเองนะคะว่าจะทำอะไรเป็นของใช้ส่งคุณครูนะคะ พอได้แล้วให้ถ่ายภาพแบบนี้แล้วก็ส่งมาที่คุณครู ถ้ายังไม่เปิดเรียนนะคะ ถ้าเปิดเรียนก็นำมาส่งที่บ้านได้เลยค่ะจะทำเป็นกี่อันก็ได้นะคะ2อันก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ